กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอ วัยใส ใส่ใจทำดี เปลี่ยนตัวเองใหม่ใน หก สัปดาห์ เรียนรู้กิจวัตรประจำวันไปกับน้องต้นข้าวและพี่ต้นน้ำ ตอนการทำความสะอาดห้องน้ำต้นข้าว ทำอะไรอยู่ ทำไมทำหน้าเบื่อๆแบบนั้นล่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรสนุกสนุกทำเลยค่ะพี่ต้นน้ำ
ดีเลย พี่กำลังจะชวนต้นข้าวมาเล่นเกมกัน
เกมอะไรคะพี่ต้นน้ำ
เกมสายลับจับความสกปรกในห้องน้ำครับ เรามาดูกันว่าจะมีสิ่งสกปรกอะไรบ้าง ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ พร้อมไหม ไปเลย น้องๆครับ ห้องน้ำนั้นถือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของบ้านซึ่งแน่นอนว่าเราต้องใช้งานทุกวัน ดังนั้นเราจึงควรหมั่นทำความสะอาดประจำ เพื่อความสะอาดถูกสุขอนามัย พร้อมใช้งานและป้องกันเชื้อโรค เอาละมาทำตามพร้อมๆกันเลยครับ ห้องน้ำสะอาด ปลอดเชื้อโรค เราควรมีวินัยในการใช้ห้องน้ำกันนะครับ มารู้จักการใช้ห้องน้ำอย่างมีวินัยกันต่อเลยครับ หนึ่ง ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำ สอง ตรวจดูอุปกรณ์และน้ำก่อนใช้งาน สาม กดชักโครกหรือราดน้ำก่อนใช้งาน สี่ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วกดชักโครกหรือราดน้ำทุกครั้ง ห้า ล้างมือให้สะอาด หก เช็ดมือให้แห้ง และที่สำคัญไม่ทิ้งขยะหรือผ้าอนามัยลงในชักโครกนะครับ ควรห่อให้เรียบร้อยแล้วทิ้งลงถังขยะครับ
หลังจากรู้จักการใช้ห้องน้ำอย่างถูกสุขอนามัยและถูกวิธีแล้ว ไปฝึกการล้างห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ ก่อนจะลงมือทำความสะอาดห้องน้ำ เรามาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันก่อนค่ะ แปรงขัดพื้น ถุงมือยาง ผ้าสำหรับเช็ดอาจจะเป็นผ้าขนหนู หรือผ้าเช็ดตัวที่ไม่ใช้แล้วก็ได้ค่ะ ฟองน้ำ แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้แล้ว น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้กวาดทางมะพร้าว ถังน้ำ และขันน้ำ สวมชุดที่เหมาะสม และสวมถุงมือให้พร้อม ลุยกันเลย ทำความสะอาดห้องน้ำ เราใช้หลักการจากบนลงด้านล่างนะคะ ส่วนที่ทำความสะอาดที่แรกก็คือ เริ่มจากเพดาน หลอดไฟ ฝาผนัง อ่างน้ำ ถังน้ำ ชักโครก หรือโถส้วม ควรทำความสะอาดส่วนที่ยากก่อน แล้วทำความสะอาดมายังด้านนอก เช็ดถูในทิศทางเดียวกัน เพื่อไม่ให้ฝุ่นกระจายเป็นคราบค่ะ และสุดท้ายก็คือพื้นห้องน้ำค่ะ เทคนิคสำคัญคือควรใช้วัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำให้เหมาะสมกับพื้นที่ เช่น แปรงพลาสติกควรใช้ทำความสะอาดชักโครกหรือพื้นกระเบื้อง หลังจากล้างห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ล้างห้องน้ำให้เรียบร้อย และเก็บเข้าที่ค่ะ และสุดท้ายจากทุกอย่างเรียบร้อย ก็อย่าลืมทำความสะอาดร่างกายของเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ว่าการใช้ห้องน้ำและล้างห้องน้ำง่ายนิดเดียว ถ้าน้องๆทำเป็นประจำแบบนี้ จนเป็นนิสัยรักความสะอาด คุณพ่อคุณแม่มาเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ ภูมิใจ ที่มีน้องๆวัยใส ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่การงาน น่ารักแบบนี้ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมคะ ไม่น่าเชื่อนะคะพี่ต้นน้ำ ในห้องน้ำมีจุดที่สกปรกเยอะจัง
ใช่แล้วล่ะ จำไว้ห้องน้ำที่สะอาดต้องปราศจากเชื้อโรคนะ ได้เวลาไปทดสอบความรู้กันแล้วครับ